จ้า เดี๋ยวบอกให้
อะไรดอก เดี๋ยวมันคงไปหา เพราะว่า
ครับ ได้มีหนึ่งรายการนะครับ ที่จะขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ เนื่องจากท่านร้อยตำรวจตรีแก้วสมบูรณ์ ผู้วชน ท่านได้เป็นสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสูงเนิน เมื่อสมาชิกถึงแก่กรรมนะครับ ทางชมรมผู้สูงอายุจะได้มอบเงินช่วยเหลือทายาทสมาชิกจำนวน 16,000 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านปลัดนิพนธ์ เพ็งประสบ ประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วก็มาร่วมงาน แล้วก็จะทำพิธีมอบนะครับ ในช่วงลำดับต่อจากที่ทุกท่านได้วางดอกไม้จันทน์ครบทุกท่านแล้ว ครับ เรียนเชิญ ครับ ท่านปลัด